นี่โปนำมีอะไรเหรอ ไม่เห็นต้องทำแบบนี้เลย
ย่าคะหนูต้องทำสิ จำได้ไหม ปริยมอยากจะได้บางอย่างจากย่าเขาเคย นวดเท้าให้ย่าแล้วขออะไรจากย่าอยู่เสมอเลยล่ะค่ะ
หมายความว่ายังไง ตอบมาสิ
ย่าคะ หนูจะต้องขึ้นให้การในชั้นศาล แล้วหนูก็อยากที่จะพูดความจริงออกไปค่ะ
นี่แกจะบ้าไปแล้วหรือไง นี่กล้าได้ยังไงถึงมาขออนุญาตทำอะไรแบบนั้นเหรอแกคิดหรือไงว่าแกจะทำลายครอบครัวนี้ได้ง่ายๆนะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะย่าแต่การให้การจากปากหนูจะทำให้ครอบครัวของเราดีกันได้ บินทิยาแค่ต้องการให้ปริยมได้รับความยุติธรรม แล้วทางศาลก็จะตัดสินทันทีหลังจากที่หนูได้ให้การไปแล้ว ถ้าหากมิถิเลสบริสุทธิ์จริงเราจะได้ รับการประกันตัวแน่นอนค่ะ อย่างน้อยบินทิยาก็จะได้รู้ความจริงด้วย แล้วอะไรอะไรมันจะได้ดีขึ้นนะคะ
หุบปากเลยนะ อย่าให้ปากคำไปแล้ว ว่าปรียมประสบอุบัติเหตุผู้พิพากษาจะสงสัยย่าถ้าอยากเปลี่ยนคำให้การ มันจะเสียเรื่องหมดนะสิ มิถิเลสจะไม่ได้รับการประกัน และเขาจะต้องอยู่ในคุก
แต่ย่าคะ
ต้องการอะไรนะ ย่าไม่อยากให้ครอบครัวเราต้องเสียใจ ที่ต้องเสียลูกชายไปอีกคน
ย่าคะเรื่องแบบนั้นจะไม่เกิดขึ้นหรอกนะ เชื่อหนูเถอะนะคะ ให้โอกาสหนูได้โปรดนะคะย่าได้โปรดให้โอกาสหนูด้วย
พอได้แล้วพอ อย่าได้ยินที่แกพูดไร้สาระมามากพอแล้ว
ให้โอกาสหนูได้ขึ้นให้การนะคะย่า หนูสัญญาว่าทุกอย่างจะต้องโอเค
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นไปไกลๆไป
ปูนำจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ปูนำจะต้องไปที่ศาล และไปให้การ
ลาคารนี่แกขัดคำสั่งของย่าแกอยู่นะ
ผมเข้าข้างความจริงครับย่า ถ้าปูนำอยากทำให้ครอบครัวแตกจะจริงๆปูนำคงทำไปนานแล้วไม่ต้องมาขอทุกคนแบบนี้หรอก แต่ปูนำกลับเลือกที่จะมา ขออนุญาตกับคุณย่าก่อนแบบนี้ปูนำไม่ได้ ตั้งใจที่จะทำร้ายใครๆ และเธอก็ไม่ได้ทำร้ายบินทิยาเธอ เข้าข้างความจริงเท่านั้นซึ่งถ้าใคร พยายามจะข้ามปูนำ ผมคนหนึ่งที่ไม่ยอม
ไฟรักแดนเถื่อน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา 1 ทุ่ม 50 นาที